สวัสดีครับ พูดจาภาษาภาพอีกวันนะครับ เป็นภาพบ่าวสาวภาพนี้นะครับกำลังเซลฟี่กับเพื่อนนะครับ ว่าเราจะเน้นความสนุกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ไปดูกันครับว่ามีแนวคิดในการถ่ายอย่างไร มีการทำภาพอย่างไร แต่งภาพอย่างไรบ้างนะครับ ไปครับ จากภาพนี้นะครับถ่ายด้วยเลนส์ห้าสิบมิลครับ speed หนึ่งต่อหนึ่งร้อย อุ้ยหนึ่งต่อ หนึ่งพันสองร้อย เลย เพราะว่าแสงแรงมาก แล้วก็ใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เพราะอยากได้ความละลายหลัง เพราะว่าด้านหลังนี่จะรกนิดนึงนะครับ เพราะเป็นเอ่อ กำแพงเอ่อกำแพงบ้านนะครับ กำแพงของบ้าน แถวนั้นเป็นสีแดงๆ ก็เลยอยากให้เอาออกไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ ก็จะเอาเพื่อนไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะสนใจแค่อารมณ์ของบ่าวสาวเท่านั้นนะครับ มาดูเลย ก็ยังคงทำเริ่มทำภาพเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ กล้องรู้จักเลนส์ก่อนนะครับ ด้วยเลนส์ correction นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วขอดูโทน โทนก็ขอทำก่อนนะ โทนในขอเพิ่ม Exposure เข้าไปดูก่อนนะครับ ก็มาแล้วนะ อืม โอเค ส่วนเรื่องความคมชัดนี่โอเค ชัดได้ละ ได้ระดับที่พอใจแล้วครับ ความสว่างนี่โอเคแล้วครับ เดี๋ยวรอ มันจะมี clipping ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ไฮไลท์คลิป ก็เลยขอเอา ไฮไลท์ลงนิดหนึ่งจาก curve นี่แหละ อ่า ไม่วุ่นไม่วุ่นวายกับ curve แล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะโอเคแล้ว เสร็จแล้วผมขอดูสีอีกนิดหนึ่งเนาะ สีขอเหมือนจะอมเหลืองไปนิดหนึ่ง ตอนกลางวันแดดเมืองไทยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดๆ ขอลดส่วนนี้ลง มาสักนิดนะครับ นี่ความอมชมพูก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าสีผิวหายไปประมาณสัก สี่พัน กว่าๆนิดๆ โอเคแล้ว นะครับ อืม ขอขยายด้วยหน่อย โอเค ได้ ต่อมาก็ขอทำ เอ่อ sharpen นะครับ ความคมชัดขอ ทำ masking ให้ ทำเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้นิดหนึ่ง noise ลดไหม ไม่ลดนะครับ เพราะว่า ไม่มี noise ในภาพมากนะครับ ได้ละ เอาไป ล้างอัดขยายก็ได้เป็นธรรมชาติดีแล้วล่ะ แต่ว่าขอทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ มองแล้วองค์ประกอบภาพจะดูหลวมๆ และก็ ไม่สวยนะ เดี๋ยวเสริมขอ crop นิดหน่อยแล้วกัน ให้ดูให้ดูเป็น เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ โดยที่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่โดดเด่นขึ้น นี่ หนึ่งสองสาม รวมไปไหมไม่รวมนะครับ เดี๋ยวขอดูไหล่ เจ้าสาวหน่อย ให้ไหล่เจ้าสาวเข้ามาเต็มๆหน่อย โอเคได้แล้วครับ คราวนี้ เอ่อจะเห็นว่า โอ้เดี๋ยว นิดหนึ่งนิดเดียวดูกวนใจนิดหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับ คราวนี้มาดูว่าเราจะทำอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ เพิ่มรายละเอียดให้กับภาพนะครับ เพิ่ม Shadow หน่อยสิ เพิ่ม Exposure ไปนิดหนึ่ง โอเคแล้วนะครับ ต่อไปขอทำดวงตาดีกว่าครับ ผมดูตาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่มีแสงภายในที่เป็นประกายแล้วนะครับ ขอทำอันนี้หน่อยนะครับ เพิ่ม Eyelid Enhance เข้าไปหน่อยนะ นี่ถูเข้าไปวับนี่ประกายตาก็จะมาเลยเห็นไหมครับ โอ้โหแค่นี้เองนะครับน่าดูของเจ้าบ่าวบ้างนะครับปั๊บปั๊บค่อยๆถูนะครับ ช้าๆไป เจ๋ง ได้เลยเห็นไหมครับ อืม คราวนี้อ้าวมองเห็นริ้วรอยนะครับ ขอลดริ้วรอยหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆรอยสิวเล็กๆนะครับ ไม่ถือว่าเป็นริ้วรอยหรอก เป็นรอยสิวก็แล้วกัน ทำให้ภาพเราดูแบบ drop ลงไปนะครับ ดูไม่เนียบ ดูไม่เนียบ อืม น่าจะโอเคแล้ว ตรงขอนี้ด้วยนะนิดหน่อย เห็นรอยสิวนะครับ อืม น่าจะโอเค ผิวนี่โอเคแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่า เจ๋งละ เดี๋ยวขอดูของเจ้าสาวบ้างนิดหน่อยนิดเดียว ทำเฉพาะส่วนที่มันที่เรามองเห็นชัดๆจริงๆพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเยอะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าถ้าเราทำเยอะเกินไปจะจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ อ่า มาดูนะ ถ้าผมจะทำทั้งภาพแบบ แบบแบบแบบที่เขาทำทำกันนะ เดี๋ยวลองดู ครับ ภาพดูเพ้อฝันจริงครับ แต่มันจะ มันอยู่ในฝันเกินไปครับ มันไม่ไม่เหมือนจริงครับ อืม แล้วก็ประมาณนี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าจะทำผิวผมก็แน่ ผมก็จะนิยมทำเป็นแบบทำทีละจุดนะครับ เฉพาะจุดนะครับ ว่าทำทำ soft skin light เนี่ยครับทำเบาๆพอ ทำให้เจ้าบ่าวดีกว่า นิดหน่อยนิดหน่อย ถูๆเบาๆพอครับเจ้าสาวก็เหมือนกันนะครับ ถูเบาๆในส่วนที่เราอยากให้ผิวดูเนียนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ได้แล้ว ขออนุญาตทำฟันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ อืม ก็ขอทำเบาๆนะครับ เพื่อให้รักษาความเป็นธรรมชาติไว้ให้มากที่สุดนะครับ ขอทำฟันนิดหน่อย ทำฟันขาว ทำฟันขาว ไม่เยอะ ไม่เยอะ อืม อ่า ดู มีสุขภาพดีเลยนะครับ แต่ของ เจ้าบ่าวนี่ไม่ต้องนะครับ เจ๋งแล้ว เดี๋ยวขอลบอันนี้นิดหน่อย น่าจะลบได้อยู่ไหม ได้อยู่ครับ นิดหน่อยร่องรอยเล็กๆร่องรอยเล็กๆ ที่เรามองเห็นแล้วว่า เอ่อ นิดๆนะครับ อืม เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ครับ ขอ Export แล้วก็ส่งให้เจ้าสาวได้ดูนะครับ บ่าวสาวได้ดู ก็ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ มีปัญหา มีคำถามเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวส่งภาพให้พี่แจงน้องไนก็น่าจะชอบนะภาพนี้ ตาเป็นประกายเชียวแม่